สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อช่องผู้การพาเลาะมื้อนี้ผู้การ พาพี่พาน้องเฮามาบุกพิสูจน์ความจริงว่าเมื่อหลายวันก่อน ชาวบ้านลือกันว่า ที่นี่เป็น วัดล้างกลางป่าแต่ มีสิ่ง ที่ผิดปกติที่ชาวบ้านล่ำลือกันเฮาสิมาพิสูจน์ว่า เป็นวัดล้างได้แบบใดครับแล้วก็มีคำล่ำลือเป็นแบบใดเฮามาติดตามเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ทางเขาวัดมาก็จะเป็นทางโลกล่าง พอสถานที่แห่งนี้เพิ่นว่าโลกล่างมาหลาย ปีแล้วก็ ที่ชาวบ้านเรา ฟังว่าน่าจะเกินยี่สิบกว่าปี ขึ้นไปครับก็สิเป็นทางโลกล่างจักหน่อยเนาะครับ วันนี้ผู้การพาพี่น้องมา พิสูจน์หาความจริงครับ ก็เป็นเครือเถาวัลย์ ในป่าดงดิบที่พบพ่อทั่วไปครับ นี่ครับพี่น้องเป็น ป่าน้ำ ก็เป็นป่าดงดิบนะครับ หลังจากเราใช้เวลาพอสมควรเราก็ น่าจะเป็น ทางออกมันจะโล่งๆสัก นิดนึงครับ ครับหลังจากที่เราเดินมาประมาณ ชั่วโมงได้กว่า เราก็เจอทางเข้าก็ คล้ายๆว่าเป็น ทางเดินคนสัญจรบ้าง แต่ก็ เป็น ยังพอให้เป็นโครง ทางโค้งเก่า สัญจรบ้างนะครับแต่ ดูจากต้นไม้ข้างทางก็ เยือกเย็น ไปอีกแบบหนึ่งครับ เงียบสงบ ครับพี่น้อง เอาสิมาพิสูจน์ว่า เป็นคือยังชาวบ้านเพิ่นบอกว่าว่า เป็นวัดร้างแล้วก็มีกุฏิ ที่ ครับ เราจะเห็น ศาลาของ เราเห็นศาลารูป หลังหนึ่งแล้วนะครับ นี่ก็ เวลาเย็น พอสมควรครับ เราก็จะเจอกุฏิน่าจะเป็นกุฏิหลังแรกไม่ใช่ศาลานะ เป็นศาลาหรือกุฏิเราต้องไปสูตรดูครับนะครับ แต่ดูสภาพแล้วน่าจะ รกร้างมาหลายปีเลยครับ เพราะ ใบไม้แห้งนี่ปกคลุมเลย ต้องบอกว่าปกคลุมมากเลยครับ ค่อนข้างที่จะ แล้วเราก็เจอ ศาลาหลังแรกแล้วครับ ค่อนข้างจะรกร้าง น่าจะ ปล่อยรกร้างเลยครับลักษณะ นะครับดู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 มีใครเห็นอะไรกับผมไหม เห็นไหมครับ พี่น้อง โอ้ขนคิงลุกเลย ค่อนข้างที่จะ นี่คือ ศาลา ก่อนที่เราจะไปกุฏิหลังที่ชาวบ้าน กล่าวขวัญกันมาพี่น้อง พี่น้องเห็นอะไรไหมครับ ค่อนข้างจะเป็นศาลา ลักษณะศาลาเก่า ที่ ปล่อยร้างมาหลายปีเลย นะครับ เป็นหลังกุฏิหลังศาลา ต้องบอกว่าหลังศาลา หลังศาลาวัด ที่ ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าชาวบ้านร่วม ไม้ร่วมมือกัน สร้างขึ้นมา ครับหลังจากเราเดินผ่านศาลา ใหญ่มาแล้ว เราก็จะเดินทางไปถึง กุฏิ ที่ชาวบ้านกล่าวขวัญเราเจอห้องน้ำ ค่อยๆเดินเข้าไปครับ นี่ครับพ่อกุฏิหลังนี้จะอยู่ หลังห้องน้ำ ประมาณอีกสักห้าร้อยเมตรหรือประมาณ ประมาณนั้นนะครับ จะรกร้างไปเลยครับ ครับ หลังจากเราเดินผ่านห้องน้ำมาแล้วเราก็จะเป็น เนินเขาเล็กๆพี่น้อง เนินเขาเล็กๆค่อยๆเดินนะครับ ค่อยๆเดินไปก็จะเป็น เป็นต้นไม้ แล้วเราก็จะเดิน นี่ครับเป็น น่าจะลงเนินเขานี้ไป ก็น่าจะถึงแล้วครับห้าร้อยเมตรเนี่ย เดินมาก็ประมาณสาม สามร้อยเมตรกว่าๆแล้ว ก็ค่อนข้างจะเป็น รกร้าง รกร้างอย่างมากเลยครับทางเดิน นะครับ รกร้างอย่างมากเลย ค่อยๆเดินตาม นี่ครับตามสัญลักษณ์ที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังเลยว่าก่อนจะถึงทางเข้ากุฏิก็จะมี เป็น กอหวาย คู่กัน ให้สังเกตว่าจะมีต้นไม้สีขาวสีขาว สีขาวแล้วก็จะมีเครือทึบ จะเนินจะมองเห็น ต้นไม้สาม ห้ามข้าม กอไม้กอนี้โดยเด็ดขาดชาวบ้านเตือนไว้แล้วดีนะที่เราสังเกตเห็นก่อนแล้ว ให้อยู่ทางฝั่งฝั่งซ้ายของ ต้นไม้ แล้วพอผ่านต้นไม้คู่สองต้น ให้เลี้ยวซ้าย ให้เลี้ยวซ้ายครับ อ๋อเราเจอทางเลี้ยวครับ เป็นเนินภูเขานิดนึง เป็นเนินดินครับ แล้วเราก็จะเห็น กุฏิ พอขึ้นมาแล้วเราจะเห็น ต้นโพ ต้นโพครับ ต้นโพจริงอย่างที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า จะขึ้นตรงปากทางเข้ากุฏิเลย เป็นกุฏิไม้ ทรงโบราณเลยครับ ครับหลังจากที่เราผ่านต้นโพ เราก็จะเจอโพน หรือภูเขาย่อมๆเป็นโพนไม้ ต้น ให้สังเกตว่าจะมีต้นโพและ ครับพี่น้อง ต้นโพ และ เราจะมองเห็นว่าต้นโพจะอยู่ตรง กลางกุฏิเลยครับ จริงๆด้วยพี่น้อง เรามาถึงจุดหมายแล้วครับ หลังจากเราเดินทางมา ร่วมๆชั่วโมงแล้ว ถึงแล้วครับ เราจะเข้าไปดู สัมผัสอย่างใกล้ชิดเลยครับ นี่ครับต้นโพอย่างที่ชาวบ้านเล่ากันบอกว่าอยู่หลังต้นโพจะมี ต้น เขาเรียกต้นอะไรภาษาภาษาอีสานเขาเรียกว่า นะครับกุฏิโน่นอะมองเห็นอยู่ไกล เราจะเข้าไปดูพี่น้อง พอมาถึงแล้วครับ นี่ครับพี่น้องที่ชาวบ้าน เขาบอกว่า ถ้ามาถึง หยุดให้หยุด สังเกตดูต้นโพจะมีต้นไม้ ปก คุบทึมไว้เลยครับ ปกคลุมไว้เลย แต่ ด้านนอกนี้จะเป็นกิ่งไม้ร่วงหล่นแห้งตามกาลเวลาครับ พี่น้องดูสังเกตดูใบไม้กิ่งไม้นะครับ ทีนี้เราจะบุกไปข้างใน บุกไปดู ความเป็นกุฏิ ทำไมชาวบ้านบอกว่าที่นี่ มันมี สิ่งผิดปกติเข้ามาพี่น้องโอ้ พอมาถึงจุดนี้เห็นความเก่าแก่ของ กุฏิเลย เป็นค่อนข้างที่จะ รกร้างมาหลายปีแล้วครับดูสภาพชาวบ้านบอกว่ายี่สิบ กว่าปีขึ้น เราจะเดิน สำรวจดูทั่วๆ นะครับพี่น้อง เป็นกุฏิ ยก พื้นจาก เป็นบ่อน้ำเก่า นี่ครับพี่น้อง เราจะมอง เห็นเป็นความเก่าๆของ กุฏิที่ ชาวบ้านบอกว่ามีสิ่งปกติ หลังจากล้างมาหลาย น่าจะยี่สิบกว่าปีขึ้นไป ชาวบ้านยืนยันว่าเมื่อสองสามวันก่อนว่า มี ชาวบ้านมาหาของป่าแล้วก็ เจอสิ่งปกติ เมื่อตอน เมื่อสองสามวันที่แล้วพี่น้องนี่เป็นกุฏิ เป็นกุฏิไม้เก่าๆ ชาวบ้านบอกว่า ยี่สิบกว่าปี ที่แล้วเคยมีพระอาจารย์ มาจำพรรษา หลายต่อหลายรุ่นครับ นี่ครับเป็นกุฏิเก่าๆ ที่ ทำจากไม้เศษ นี่ครับก็จะเป็น ด้านหลังของกุฏิอีกมุมหนึ่ง โอ้ จุดนี้ก็ถือว่า ความเงียบสงบ นี่อยู่กลางป่า ปล่อยรกร้างมา ชาวบ้านยืนยันว่ายี่สิบกว่าปีแน่นอนและที่ ชาวบ้านมาพบเจอสิ่งผิดปกติ หรือ สิ่ง ลี้ลับ ก็กุฏิหลังนี้แหละครับ ชาวบ้านยืนยันแล้วเล่าให้ฟังบอกว่า ถ้าคนไหนมีจิตใจดีไม่มี คิดสิ่งร้ายกับสถานที่แห่งนี้ก็จะประสบความสำเร็จและจะไม่เจออะไร เหมือนกับ ผู้คนเข้ามาชม รายการของช่องผู้การ แต่คนไหน คิดไม่ดีหรือ ก็จะเจออย่างที่เขาเล่าขานพี่น้อง นะครับเป็นกุฏิ ไม้เก่าๆ